ปัทมัง พินทุกัง ชาตัง ปัญจมัง ศิรสังชาตัง นะกาโรโหติ สัมภโว จงมาบังเกิดเป็นณมหาอำนาจ พุทธังราชสีหะกันเจวะ ธัมมังราชสีหะกันเจวะ สังฆังราชสิงหะกันเจวะ ตะโตโพธิสัตโตราชสีโหจะมหิทธิโกติ ตะมัตถังปกาเสนโตสัทธาอาหะ
สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมจะมาพูดคุยถึงเรื่องพระอรหันต์องค์หนึ่งนะครับ ก็พระอรหันต์องค์เนี่ยส่วนมากเราท่านก็จะไม่ค่อยรู้จักกันเป็นที่แพร่หลายเลยนะครับ ส่วนมากเราก็จะรู้จักกันก็คือพระโมคคัลลา พระสารีบุตร แล้วก็พระสังกัจจายเนี่ยแหละครับ ส่วนพระอรหันต์รูปนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันในคลิปเนี้ยก็คือพระอรหันต์วังคีสะนะครับ สำหรับพระอรหันต์รูปนี้เนี่ยท่านก็จะมีอภินิหารหรือว่าปฏิปทานอะไรของท่านที่ท่านได้ร่ำเรียนวิชาสัพพวิชาทางด้านไสยเวทมานะครับ ก็ท่านจะเป็นพระอรหันต์ที่เราจะไม่ค่อยรู้จักกันเลยนะครับสำหรับตามประวัติของท่านแล้วเนี่ยก็จะบันทึกเอาไว้ได้น้อยมากเลยนะครับ ประวัติของท่านก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ ที่ผมพอจะศึกษาแล้วก็เรียบเรียงมาได้นะครับ ก็คือ ท่านวังคีสะพราหมณ์เนี่ยนะครับ ท่านจะเกิดในตระกูลพราหมณ์นะครับ อยู่ในนครสาวัตถีนะครับ แล้วก็ท่านจะสำเร็จวิชาไสยเวทหลายๆวิชานะครับ แล้วก็จะสำเร็จวิชาหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ท่านเนี่ยมีผู้คนรู้จักมากเลยนะครับ นั่นก็คือวิชาเคาะกะโหลกนะครับ วิชาเคาะกะโหลกเนี่ยท่านก็จะสำเร็จมาแล้วก็จะนำมาทำนายทายทักแล้วก็ดูได้อย่างแม่นยำนะครับ ก็ การเคาะกะโหลกเนี่ยก็คือจะใช้หัวกะโหลกที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับที่ผู้คนเนี่ยนำมาให้ท่านดูเนี่ยว่า ญาติของเขาคนเนี้ยเมื่อเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย จะไปเกิดที่แห่งใดนะครับ ท่านวังคีสะพราหมณ์เนี่ยก็ทำพิธี ใช้นิ้ว เล็บเนี่ยนะครับเคาะกะโหลก ก็จะรู้ว่า ไปเกิดที่ไหนนะครับสำหรับ ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยท่านก็จะรู้หมดนะครับว่าไปเกิดที่ไหน อะไรอย่างไรเนี่ยไปเกิดในที่ดีหรือว่าในที่ไม่ดีอย่างไรเนี่ยท่านก็จะรู้หมดนะครับ แล้วก็จะมีคราวหนึ่งที่ท่านไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็จะ <coughs> พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็จะ รับรู้นะครับถึงการมาเข้าเฝ้าเนี่ย ก็ ให้จัดเตรียมหัวกะโหลกมา5หัวนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านวังคีสะพราหมณ์เนี่ยได้พิสูจน์ในสัพพวิชาของท่านที่ได้เล่าเรียนมาต่อหน้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ท่านก็ได้จัดหัวกะโหลกมาให้5หัวนะครับท่านวังคีสะพราหมณ์เนี่ยก็ได้ ใช้นิ้วเล็บเนี่ยนะครับเคาะที่หัวกะโหลก เคาะทุกๆหัวนะครับแล้วก็จะรู้หมดว่า หัวนี้ไปเกิดที่ไหนอะไรอย่างไรเนี่ยท่านก็จะบอกตรงหมดเลยครับส่วนพระพุทธเจ้าเองท่านก็ รับรู้อยู่แล้วนะครับว่าศีรษะหรือว่าหัวกะโหลกเนี่ย ไปเกิดที่ใดบ้างเนี่ยท่านก็จะรู้อยู่แล้วนะครับสำหรับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย แต่ว่าก็จะมีอยู่อีกหนึ่งหัวกะโหลกนะครับเป็นหัวกะโหลกที่5ที่ยังไม่ได้เคาะนะครับ ท่านวังคีสะพราหมณ์นั้นก็ได้ทำพิธีเคาะนะครับแล้วก็ ส่องดูว่าหัวกะโหลกเนี่ยเมื่อเสียชีวิตแล้วเนี่ย จะไปเกิดที่ไหนแต่ก็ไม่พบ ว่าจะไปเกิดที่ไหนนะครับก็จะพบแต่ความว่างเปล่าเนี่ย ท่านวังคีสะพราหมณ์เนี่ยก็มีการสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไม หัวกะโหลกเนี่ยถึงจะไม่ตอบสนองในการทำพิธีของท่านนะครับท่านก็ได้ ปรึกษาต่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ส่วนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็รู้นะครับว่า ศีรษะเนี่ยเป็นศีรษะของผู้ที่สำเร็จญาณนะครับหรือว่า สำเร็จอรหันต์นี่แหละครับก็จะ ไม่มีการเกิดอีกแล้วนะครับนั่นก็คือ ศีรษะหรือว่าหัวกะโหลกที่ท่านวังคีสะเคาะเป็นศีรษะสุดท้ายนี่แหละครับ ก็ จะพูดกันตามความจริงแล้วเนี่ย ผมก็ว่าศาสนาพุทธของเราเนี่ยนะเป็นศาสนาที่ดีนะครับแล้วก็เป็นศาสนาที่ประเสริฐมากนะครับสำหรับสัพพวิชาต่างๆเนี่ยก็จะมีให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษากันมากเลยนะครับ อย่างท่านวังคีสะพราหมณ์เนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญพระเวทด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับการเคาะศีรษะเนี่ยแต่ว่า ก็อย่างที่บอกนะครับไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าศีรษะหรือหัวกะโหลกที่5เนี่ยไปเกิดที่ไหนแต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านรู้นะครับ เพราะว่าศีรษะ ที่5หรือว่าหัวกะโหลกอันที่5เนี่ย ก็ได้สำเร็จอรหันต์ไปแล้วนะครับ ก็คือไม่มีการเกิดอีกแล้วนะครับ ก็หมายความว่าศีรษะหรือว่าหัวกะโหลกนั้นเนี่ยผู้ที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็ได้บรรลุธรรมไปแล้วนะครับ ท่านวังคีสะก็อยากที่จะศึกษาวิชานี้จากองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็ได้ บวชเข้ามาเป็น สงฆ์ของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วก็ได้ศึกษาปฏิบัติเล่าเรียนมาจน สำเร็จอรหันต์ไปนะครับแล้วก็ ท่านก็จะชอบมาเข้าเฝ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับและเวลาท่านจะมาเข้าเฝ้าแต่ละครั้งเนี่ย ท่านก็จะมีคำสรรเสริญพระพุทธเจ้าเนี่ย มาหนึ่งบทนะครับ แต่งมาให้ แก่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟังนะครับ ส่วนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านก็ว่า องค์พระคีสะเนี่ย ท่านก็ได้สำเร็จอรหันต์เลยนะครับในช่วงนั้นเนี่ยตอนที่มาถวายคำสรรเสริญให้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยแหละครับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ได้กล่าวไว้ว่า ท่านวังคีสะเนี่ยก็เป็นผู้เลิศฝ่ายข้างที่มีปัญญา มากนะครับ ก็ เป็นชนีแล้วครับแล้วก็ ท่านวังคีสะหรือว่า องค์วังคีสะเนี่ย ท่านก็ได้บรรลุธรรมนะครับก็คือสำเร็จอรหันต์ไปนั่นเองนะครับ สำหรับการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ของเราเนี่ยในศาสนาพุทธเนี่ยก็ถือว่า มีจริงนะครับแต่ว่าการที่จะไม่ไปเกิดอีกเนี่ยหรือว่าการปรินิพพานเนี่ย ของศาสนาพุทธเนี่ยก็ถือว่าเป็น ที่สุดแล้วนะครับ ใครที่ศึกษาด้านพระธรรมหรือว่า ศึกษา ธรรมะต่างๆเนี่ย ก็จะรู้ดีนะครับว่า หากเราเนี่ยประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ย สามารถที่จะหลุดพ้น การเกิดแก่เจ็บตายได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นที่สุดแล้วนะครับ สำหรับผู้ที่นับถือศาสนาพุทธอย่างเราๆเนี่ยแหละครับ ส่วนผมเนี่ยคลิปนี้ผมก็จะมีเหรียญ ของ องค์ท่านวังคีสะมหาเถระเนี่ยมาให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เนี่ยนะครับ เหรียญนี้ก็สร้างมานานแล้วนะครับ มีอายุอานามที่นานมากก็สร้าง ในปีพ.ศ. 2521 นะครับ ไม่ชัดเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่หน้าจอเลยนะครับ เนี่ยครับ ด้านหน้านี้ก็จะเขียนว่าโคลัมโบนะครับศรีลังกา ด้านหลังก็จะเป็น มหาเจดีย์นะครับพระธาตุสันติวัน แล้วก็ เขียนว่างานวางศิลาฤกษ์อุดรธานี 23 มีนา 2521 นะครับ ก็เหรียญนี้ก็ถือว่ามีอายุการสร้างที่นานนะครับก็ประมาณ 40 กว่าปีแล้วนะครับ รูปลักษณ์ของเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปของ องค์พระอรหันต์วังคีสะนะครับ นะครับก็จะ ดูเข้มขลังดีนะครับแต่ใบหน้าเนี่ย ใบหน้าก็จะเป็น เหมือนพระชาวศรีลังกานะครับไม่ได้เป็นใบหน้าของ ชาวพุทธเรานะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ท่านได้ดูได้ชมกันใกล้ๆนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็ไม่แพงนะครับก็จะเป็นราคาแค่หลักร้อยเองนะครับ พิธีก็ พระสังฆราชของประเทศศรีลังกาเนี่ยเป็นผู้ทำพิธีนะครับแล้วก็มีพระ สายป่าของเราเนี่ยก็ร่วม เข้าทำพิธีด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างหายากนะครับสำหรับ เหรียญ ของพระอรหันต์วังคีสะนะครับแล้วก็ส่วนมากก็จะ ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ ส่วนมากที่เรารู้จักหรือว่าพบเจอกันก็คือพระโมคคัลลาพระสารีบุตร แล้วก็พระสังกัจจาย พระควัมบดี ส่วนพระอรหันต์วังคีสะเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีคนรู้จักกันแพร่หลายนะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยมีใครสร้างด้วยนะครับสำหรับวัตถุมงคลที่เป็นรูปของพระอรหันต์วังคีสะเนี่ยครับ ก็ผมว่าก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีคนสนใจที่จะสร้างหรือว่าบูชาท่านนะครับ ทั้งที่ท่านก็เป็นพระอรหันต์ที่ถือว่ามีสรรพวิชามากองค์หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เคยกล่าวสรรเสริญเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจแล้วก็ศึกษาประวัติของพระอรหันต์ต่างๆเนี่ยก็ผมว่าน่าจะศึกษาองค์พระอรหันต์วังคีสะด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะให้ท่านได้สร้างวัตถุมงคลอะไรต่างๆเนี่ยเป็นรูปของพระอรหันต์วังคีสะให้ประชาชนเนี่ยได้สักการะบูชากันบ้างนะครับ เพราะเราก็ไม่ค่อยรู้จักกันเลยนะครับสำหรับพระอรหันต์องค์เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับครูบาอาจารย์หรือว่าพระเกจิอาจารย์ต่างๆเนี่ยควรจะสร้างแล้วก็นำประวัติของท่านเนี่ยมาเผยแผ่กันบ้างนะครับ เพื่อที่เราท่านเนี่ยจะได้รับรู้ประวัติขององค์พระอรหันต์วังคีสะกันให้มากกว่านี้นะครับ ก็ผมว่าถือว่าเป็นการดีนะครับที่มาเผยแพร่ชีวประวัติขององค์พระอรหันต์วังคีสะเนี่ยนำมาเผยแพร่ให้ท่านได้ชมได้ฟังกันในคลิปเนี่ยผมก็มีความภูมิใจแล้วก็สบายใจนะครับ ที่ได้เผยแพร่บารมีขององค์ท่านนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ